สวัสดีครับ พี่หมูพามูนะครับสำหรับ EP นี้นะฮะเราจะมาค้นหาคำตอบกันนะครับว่า ถ้าหากว่าเราต้องการที่อาราธนาพุทธคุณในด้านของการค้าขายดีมีเมตตามหานิยมการมีโชคมีลาภเนี่ยเราควร เลือกใช้พระเครื่องแบบไหนนะครับแล้วก็ควรที่จะ มีแนวทางในการอาราธนาพุทธคุณได้อย่างไรนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าในยุคปัจจุบันนั้นในเรื่องของความต้องการด้านคงกระพันหนังเหนียวการออกทัพจับศึกเนี่ยคงไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่แล้วนะเพื่อนๆว่าไหมนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้สิ่งสำคัญคืออยู่ในเรื่องของ การทำมาหาเลี้ยงชีพ การค้าขายการ present งานการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยเรื่องของความเมตตามหานิยมหรือว่าความมีโชคมีลาภนะครับโชคดีมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยก็มักจะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญและก็มีความจำเป็นมากกว่าเนาะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการเลือกนะครับพระเครื่องเนี่ยมาอาราธนาใช้พุทธคุณเนี่ยอย่างแรกเราก็ควรที่จะดูไปที่รูปลักษณ์ขององค์พระก่อนนะครับว่ารูปลักษณ์ขององค์พระนั้นๆเนี่ยมี รูปลักษณ์ที่สื่อไปทางด้านเมตตามหานิยมหรือเปล่ารูปลักษณ์ที่สื่อไปทางด้านเมตตามหานิยมก็อย่างเช่น รูปลักษณ์ของพระศิวลีอย่างเงี้ยนะครับพระกัจจยานะนะครับพระ เศรษฐีนวโกฏนะครับพระแม่โพสพหรือแม้กระทั่งเป็นนางกวักต่างๆก็ได้นะครับรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยถือได้ว่าจะทำให้การปลุกเสกเนี่ยนะครับก็จะสื่อพลังงานจิตทางด้าน นั้นๆเนี่ยลงไปนะครับถ้ามีรูปลักษณ์ในเรื่องของการคงกระพันชาตรีนะครับการปลุกเสกก็จะปลุกเสกพลังงานด้านคงกระพันชาตรีลงไปถ้ามีรูปลักษณ์ทางด้านเมตตามหานิยมการปลุกเสกก็มักจะใช้เมตตามหานิยมหรือว่าพลังจิตทางด้านเมตตาเนี่ย ปลุกเสกพลังงานนั้นลงไปในองค์พระทีเนี้ยเมื่อองค์พระนั้นเนี่ยมาถึงเราท่านแล้วเราอาราธนาห้อยคอบูชาแล้วเนี่ยนะครับเราเห็นรูปลักษณ์ที่สื่อถึงทางด้านกระแสของความเมตตานะครับเราก็จะสื่อจิตของเราเนี่ยกับกระแสของความเมตตาที่อยู่ในองค์พระเนี่ยได้ง่ายกว่าดังนั้นพอเป็นแบบนี้เนี่ยความมีโชคมีลาภก็เกิดขึ้นง่ายกว่าเพราะว่าสามารถที่จะจูนพลังงานกันติดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่านะครับรูปลักษณ์อันไหนที่ มีเมตตามหานิยมสูงสุดแน่นอนว่าคงไม่มีรูปลักษณ์ไหนเกินรูปลักษณ์ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีแล้วว่าท่านทรงมีพระมหากรุณาธิคุณนะครับต่อสัตว์โลกทั้งหลายถือได้ว่าเป็นระดับแบบไม่มีประมาณนะครับแล้วก็ ท่านเนี่ยถือได้ว่าแม้ท่านจะไปออกบวชแล้วนะแล้วก็บรรลุธรรมแล้วเนี่ยท่านก็ไม่ละทิ้งชาวโลกนะครับถือว่าท่านก็กลับมาแล้วก็ สั่งสอนนะครับเผยแพร่ธรรมะให้กับชาวโลกเนี่ยเป็นเวลาถึง 45 ปีจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยครับคือตัวอย่างของเมตตามหานิยมที่เราเห็นว่านะครับในองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยถือได้ว่าเป็นเมตตามหานิยมอันสูงสุดนะครับและหลวงปู่ครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ยท่านก็ล้วนเต็มไปด้วยความเมตตานะครับ เกจิคณาจารย์บางรูปนะครับบางท่านเนี่ยบางองค์นะท่านก็มีการสร้างวัดนะครับสร้างโรงเรียนนะครับคอยเผยแพร่ธรรมะนะครับคอยเผยแพร่พระธรรมคำสั่งคำสอนนะครับหรือแม้แต่กระทั่งกับ ชาวบ้านนะครับที่มีการไปช่วยเหลือชาวบ้านยามตกทุกข์ได้ยากดังนั้นเนี่ย รูปลักษณ์ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยถือได้ว่าเป็นรูปลักษณ์ที่มีความเมตตาอย่างสูงที่สุดแล้วนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปเป็นรูปลักษณ์อื่นๆนะครับแต่ถ้าท่านใดนะครับพอใจกับรูปลักษณ์อื่นๆก็โอเคนะครับอันนี้เราไม่ปิดกั้นเราไม่ห้ามกันนะครับสิ่งสำคัญที่มากกว่ารูปลักษณ์ภายนอกนะครับคือการ อธิษฐานจิตนะครับหรือว่าบุญบารมีต่างๆที่เกิดจากการปลุกเสกเข้าไปในพระเครื่ององค์นั้นๆซึ่งแน่นอนครับก็มีหลากหลายระดับอยู่ด้วยกันนะครับเช่นระดับที่เบื้องต้นที่สุดนะครับคือ คาถาอาคมต่างๆเนี่ยถ้าเป็นการเสกด้วยคาถาอาคมในด้านคงกระพัน ก็เอาไปใช้ในด้านเมตตาไม่ได้ถูกไหมนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะ สอบถามนิดนึงกับหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่ท่านทำการเสกด้วยว่าพระรุ่นนี้องค์นี้ท่านปลุกเสกโดยใช้พลังงานทางด้านไหนเป็นพลังงานทางด้านเมตตาหรือเปล่านะครับเพื่อที่เราเนี่ยสามารถจะนำพระเครื่ององค์นั้นไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับอีกระดับหนึ่งนะครับถ้าเป็นในระดับที่ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับถ้าเป็นการปลุกเสกด้วยอำนาจจิตนะครับก็ต้องดูว่าท่านเสกด้วยอำนาจจิตในระดับไหนในรูปแบบไหนถ้าเป็นอำนาจจิตที่เกิดจากอำนาจจิตจากการเพ่งกสิณน้ำนะครับอันเนี้ยก็จะเป็นอำนาจจิตที่มีความชุ่มเย็นนะครับก็จะทำให้พระองค์นั้นเนี่ยเกิดความเมตตามหานิยมได้ง่ายแต่ถ้าหากว่าเสกด้วยอำนาจจิตแบบกสิณไฟอย่างเงี้ยก็อาจจะเน้นไปทางด้านอำนาจความดุดันนะครับหรือว่าพระเดชมากกว่าพระคุณนะครับเป็นความดุดันมากกว่าความเมตตาซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้เราก็คงไม่สามารถที่จะตอบเองได้นะนอกจากเราต้องไปสอบถามจากหลวงปู่ครูบาอาจารย์ว่าหลวงปู่เสกในด้านไหนลงไปหลวงพ่อเสกในด้านไหนลงไปนะครับก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถพิจารณาพระเครื่ององค์นั้นเนี่ยไป ใช้งานไปอาราธนาพุทธคุณได้อย่าง ง่ายง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าจะให้ดีที่สุดนะครับก็คือการปลุกเสกด้วย ใช้บุญญาฤทธิ์นะครับอาราธนาบารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับลงมาช่วยนะครับลงมา ให้กระแสแห่งความเมตตานั้นนะครับไม่มีประมาณนะครับเพราะเราเข้าใจกันแล้วว่ากระแสความเมตตาของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยถือได้ว่าเป็นกระแสที่ เต็มไปด้วยความสะอาดสว่างสงบแล้วก็ความบริสุทธิ์อย่างสูงสุดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าผู้ที่ปลุกเสกเนี่ยมีศีลสมาธิปัญญานะครับแล้วก็มีใจที่ถึงพระจริงเนี่ยก็สามารถที่จะอาราธนาบารมีความเมตตาของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย ลงมาสถิตในพระเครื่ององค์นั้นได้อย่างแท้จริงนะครับแล้วก็พลังงานที่จะลงมาเนี่ยก็ถือว่า อยู่ในพระเครื่ององค์นั้นก็ถือว่าเป็นแบบชุ่มเย็นไม่มีประมาณเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ลงมาเฉพาะเรื่องของความเมตตาเท่านั้นนะครับเพราะบารมีของพระรัตนตรัยเนี่ยเราก็เข้าใจกันดีอยู่แล้วว่ามีครบถ้วนในทุกๆด้านนะครับทั้งเมตตาทั้งคงกระพันทั้งรักษาโรคนะครับป้องกันนะครับภยันตรายภูตผีปีศาจต่างๆเนี่ยครบหมดทุกด้านอยู่ที่ว่าเราจะอาราธนาบูชาแล้วก็นำมาใช้พุทธคุณได้อย่างไรนะครับก็สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามกันมานะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับสวัสดีครับ